สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้เหรียญนี้นะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับสดๆร้อนๆเลยครับเนี่ยยังไม่ได้ทำการล้างเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มาวันนี้ แล้วทีนี้ ผมเห็นเหรียญยังสมบูรณ์แบบอยู่นะครับเลยมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านดูว่าจะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับท่าน สำหรับปีพศนี้นะครับเท่าที่ผมดูอยู่นี่ครับดูข้อมูลอยู่นี่ครับผลิตน้อยนะครับนี่หายากพอสมควรครับกว่าจะเจอได้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยเล่นเอาเหนื่อยพอสมควรครับ ถ้าใครคิดว่า หาง่ายพอหาเจออยู่ก็ก็ลองดูครับว่าจะเป็นแบบไหนจะได้ ง่ายอย่างที่ว่าหรือเปล่าครับท่านถ้าท่านไม่อยู่กับเหรียญเยอะจริงๆนะครับท่าน ก็อย่าหวังว่า จะเจอได้ง่ายเลยครับเพราะว่าตอนนี้ส่วนมากแล้วที่จะเจอจริงๆนะคือเหรียญ ของรอสิบครับหรือว่ารัชกาลที่สิบนั่นแหละครับท่านแต่เป็นปีพศไหนนั้นผมไม่รู้ครับแต่ สำหรับพระเศียรเล็กนั้นยากมากเลยครับที่จะเจอครับส่วนมากจะเจอก็จริงอยู่แต่ เป็นพระเศียรใหญ่ซะมากกว่าสิครับท่านตอนนี้นะครับ และอีกอย่างกองกระสาบ ไม่ใช่เริ่มเก็บนะครับเก็บไปเยอะแล้วนะครับท่านเข้าไปทำลายที่ เอาไปทำลายที่กองกระสาบครับแล้วก็จะทำอย่างอื่นออกมาครับ พูดง่ายๆก็คือว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ครับยกเลิกการใช้เหรียญของรอสิบแน่นอนครับเอ้ยรอเก้าแน่นอนครับท่าน พูดผิดอีกแล้วครับท่านจะยกเลิกรอสิบเฉยเลยทั้งๆที่จะเลิกเลิกรอเก้าครับท่าน จะให้เหลือเฉพาะเหรียญ ของรัชกาลที่สิบที่ใช้จ่ายอยู่ ในระบบหมุนเวียนอยู่ทุกวันนี้นะครับท่านนั่นแหละครับ มันก็เลยเป็นอันว่าหายาก ที่ใครที่บอกว่าหาง่ายๆตอนนี้ครับ หาได้เลยครับหาแล้วก็เก็บไว้เลยครับ เพราะเมื่อไหร่แล้วที่ทำการยกเลิกเหรียญของรอเก้าไปเมื่อไหร่แล้วก็เมื่อนั้นแหละครับท่านราคาจะพุ่งขึ้นเท่าตัวเลยครับ จากที่เป็นมีราคาสูงอยู่แล้วยิ่งจะ สูงขึ้นคูณสองเท่าไปเลยครับท่าน คูณสองเท่าสูงขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะแยะไปหมดแบบนี้สิครับท่านมันถึงจะ บอกว่าราคามันอยู่ตรงนั้นเองนะครับท่าน ขอให้เรา ดูไปเรื่อยๆนะครับท่าน ไม่เชื่อผมก็คอยดูครับอีกไม่นานนะครับอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ครับ ยกเลิกการใช้วันนั้นแหละครับวงการเหรียญจะสั่นสะเทือนทันทีเลยครับในบรรดาเหรียญสิบบาทห้าบาท สองบาทหรือแม้แต่เหรียญหนึ่งบาทครับที่ผลิตน้อยเนี่ย จะพุ่งกระฉูดขึ้นอย่างชนิดที่ว่าเอาเป็นเอาตายแน่นอนครับไม่เชื่อผมคอยดูครับเราได้เจอกันอีกแนวยาวแน่นอนละครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเนี่ย เป็นเหรียญแบบสองสีนะครับเนี่ย จูเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ สวยงามกันนะครับเนี่ย แล้วมาดูครับเนี่ยขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับโอเคนะครับขอบเฟืองครับคมชัดแจ๋วพอสมควรครับเนี่ย แต่ก็มีรอยบุบรอยบีบตามปกติของเหรียญที่ผ่านกันใช้นั่นแหละครับท่าน สำหรับขอบเฟืองสลับเรียบนะครับแต่ก็ไม่มากมายอะไรครับแบบนี้เก็บได้สบายๆนะครับเนี่ย มาดูด้านหลังครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยนี่ครับประเทศไทยครับ อักษรเบลครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับท่าน สองห้าสามห้านะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับนี่ครับพระปรางนะครับ ตันไมนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาท อาราเบียครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย สิบสามล้านแปดแสน ห้าพันเหรียญนะครับท่าน สิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญนะครับท่าน สิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญนะครับน้อยพอสมควรนะครับแค่ สิบสามล้านเศษๆเท่านั้นเองนะครับท่าน ถ้านับจาก สิบห้าอันดับของเหรียญที่หายากนะครับตั้งแต่ปีสามสามนี่แหละอีกปีพศหนึ่งครับ ที่ติดอยู่ที่ประมาณอันดับที่สิบสี่ครับท่านเท่าที่ดูนะครับท่าน สิบสามล้านครับ น้อยมากเลยนะครับแค่สิบกว่าล้านเศษๆแค่นั้นเอง แล้วท่านก็มาคิดดูสิครับว่า ในระดับยูซีนะครับเขาให้อยู่ที่สาม สามร้อยห้าสิบบาทไปเลยครับท่านเนี่ย ในระดับยูซีนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับขยับขึ้นมาอีกห้าสิบบาทจากสามร้อย บาทเต็มๆนะครับ สำหรับปีสามห้านี้นะครับหายากพอสมควรนะครับเนี่ย ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้แล้วนะครับท่านในระบบหมุนเวียนนี้นะครับเหรียญที่ผ่านกันใช้แล้ว ไม่เท่าไหร่ครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับท่าน แปดสิบบาทถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ